ในทุกๆวัน พวกเขาเหล่านี้ต้องตื่นขึ้นมาทำสี ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือใจซื่อ ชายผู้ผ่านงานฉาบสร้างลายมาเป็นพันเป็นหมื่นลวดลาย สไตล์ลอฟที่เขาถนัด ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเขา
การทำสีล้อมเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะครับ ต้องมีความใจเย็นนะครับ อย่างผมเนี่ยใจเย็นมากเลย งานของผมเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ ถึงจะเสร็จช้าก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงเจ้านายก็จ่ายค่าแรงอยู่ดีนะครับผม
ถ้าพูดถึงการกลิ้งสี คงไม่มีใครเก่งเกินช่างติ้ง
การกลิ้งสีเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะครับ มันต้องมีความใจเย็นครับผม ถ้ากลิ้งเร็วไปนะครับ สีก็จะหกเลอะหมดเลยครับ ต้องกลิ้งช้าๆครับผม ถ้าถามว่าผมชอบเวลาไหนมากที่สุดนะครับในการทาสี ก็คงเป็นตอนที่ฝนตกเลยครับ ผมจะได้ไม่ต้องทาไงครับ <laughs>
ในบรรดาช่างทาสีก็คงไม่มีใครที่จะทำให้แปรงทาสีคมได้ดั่งใบมีด แต่เรื่องนั้นก็คงต้องยกเว้นให้กับช่างอ่องคนนี้
แปรงทาสีที่ผมใช้เนี่ย มันคมมากเลยนะครับ วันนั้นนะเผลอไปหยิบมันได้ดูฮะเย็บไป8 เข็มเลยทีเดียวเลยเชียวนะครับ
ส่วนผมเป็นโฟร์แมนควบคุมทีมนี้ครับ ทีนี้ทำให้ผมสบายมากๆเลยครับ เพราะตั้งแต่ทำงานด้วยกันมา 10 งาน ลูกค้าก็ยกเลิกไปแล้ว 9 งานครับ